เรียนคณะกรรมการที่ปรึกษาหรือพี่เลี้ยง Coaching Team ในการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ดิฉันนางสาวยุพิณ ศาลางาม ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนพนมดงรักวิทยา ผู้รับการประเมิน ขอนำเสนอสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ดังนี้ วุฒิการศึกษาปริญญาตรี วิชาเอกสุขศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ และปริญญาตรีวิชาเอกรัฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ปริญญาโทวิชาเอกการประถมศึกษา จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ และปริญญาโทวิชาเอกบริหารการศึกษา จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เข้ารับราชการครั้งแรกวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รวมอายุราชการ เก้า ปี เจ็ด เดือน หน่วยงานปัจจุบันสังกัดโรงเรียนพนมดงรักวิทยา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตำแหน่งครูโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ กรุงเทพมหานคร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำแหน่งครูจนถึงครูชำนาญการ โรงเรียนธนบุรีวรเทพีพลารักษ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนพนมดงรักวิทยา การปฏิบัติงานในตำแหน่งรองผู้อำนวยการ ได้ปฏิบัติงานสอดคล้องกับตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง การบริหารงานวิชาการ โดยมีการดำเนินงานด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง การดำเนินกิจกรรมทางวิชาการ จัดทำแผนและดำเนินการพัฒนาคุณภาพ และยกระดับสัมฤทธิ์ผลทางการเรียน โดยการศึกษาวิเคราะห์แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน และร่วมประชุมผู้บริหารสหวิทยาเขต เจ็ด เพื่อวางแผนยกระดับคุณภาพผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน โอเน็ต คอยให้คำปรึกษาแก่ผู้รับผิดชอบงานด้านส่งเสริมการยกระดับผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน ส่งเสริมการเรียนการสอนออนไลน์ในช่วงโควิด สิบเก้า เพื่อให้นักเรียนไม่เสียโอกาสในการศึกษา มีการจัดทำฐานข้อมูลคุณภาพ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล และพัฒนาครูทางด้านวิชาการ เพื่อจะนำไปสู่การพัฒนานักเรียน โดยอาศัยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการ เน้นกระบวนการ Active Learning ควบคู่กับการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์รวมถึงการจัดแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลายและได้มาตรฐาน โดยคำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียน มีการกำกับนิเทศติดตามประเมิน และสะท้อนผลการนิเทศการจัดการเรียนรู้ของครู และเปิดโอกาสให้ครูผู้สอน เสนอปัญหาและแนวทางการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนเพื่อปรับปรุงพัฒนา ด้านที่สอง การดำเนินกิจกรรมพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย โดยสร้างความตระหนักและให้ความรู้แก่ครู ให้ครูมีการนำความรู้สู่การปฏิบัติ โดยคัดกรองนักเรียนและจัดกิจกรรมพัฒนานักเรียนให้อ่านออกเขียนได้ ส่งเสริมให้ครูจัดทำสื่อนวัตกรรม มีการนิเทศติดตามและสรุปผล นำไปสู่การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา ด้านที่หนึ่ง ดำเนินกิจกรรมการบริหารงบประมาณ โดยจัดทำแผนการบริหารงบประมาณ ดำเนินการตามแผนการบริหารงบประมาณ โดยบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อนักเรียน และสถานศึกษา ทำรายงานทางการเงิน และดำเนินการตามระเบียบพัสดุ และดำเนินการตรวจสอบภายในสถานศึกษา ด้านที่สอง การดำเนินกิจกรรมการระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา ได้จัดทำแนวทางในการระดมทรัพยากร จากภาคีเครือข่าย และภาคประชาสังคม ดำเนินการตามแผนการระดมในการระดมทรัพยากร และได้รับการสนับสนุนงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ และความร่วมมือจากหลายภาคส่วน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ มีการดำเนินงานสองด้านคือ ด้านที่หนึ่ง การดำเนินกิจกรรมการบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย และการรักษาวินัยจรรยาบรรณวิชาชีพ โดยจัดทำแผนการบริหารงานบุคคล และดำเนินการตามแผนงาน โดยมุ่งเน้นให้เกิดการบริหารงานบุคคลที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดและมีการจัดทำแผนและดำเนินการตามแผนในการส่งเสริมวินัย และการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพของบุคลากรในโรงเรียน ด้านที่สอง ดำเนินกิจกรรมการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับพัฒนาทางวิชาชีพ โดยส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาครูด้วยวิธีที่หลากหลาย สอดคล้องตามความต้องการจำเป็น มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ติดตามผลการพัฒนาและนำความรู้ไปใช้ในการจัดการสอนและการปฏิบัติหน้าที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่ การบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน ด้านที่หนึ่ง มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงานทั่วไป โดยมีการวางแผนและดำเนินการด้านบริหารงานทั่วไปอย่างมีประสิทธิภาพ อาทิ การวางแผนและดำเนินการตามมาตรการความปลอดภัยในการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า มีการบริหารงานธุรการสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ การจัดทำแผนและดำเนินการตามแผนในการใช้อาคารสถานที่อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านที่สอง มีการดำเนินการสถานศึกษา มีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน โดยจัดทำแผนและการจัดทำโครงการ หรือกิจกรรมที่ปฏิบัติร่วมกับผู้ปกครองในด้านต่างๆ อาทิ การประชุมผู้ปกครอง การวางแผนร่วมกับหน่วยงาน และผู้ปกครองในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า การส่งเสริมพัฒนาทักษะอาชีพของนักเรียน และยังมีการรายงานการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ให้กับชุมชนได้ทราบผ่านทางสื่อโซเชียล และเว็บไซต์ของโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง ผลการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง มีการวางแผนและกระบวนการทำงานที่มีความเหมาะสม และสอดคล้องต่อการปฏิบัติในหน้าที่ อาทิการจัดการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โครงการโรงเรียนมัธยมดีสี่มุมเมือง โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การยกระดับการบริหารสถานศึกษาด้วยระบบดิจิทัลการพัฒนาศักยภาพในตนเองสู่การเป็นผู้นำทางวิชาการ เป็นต้น หนึ่งจุดสองจุดสอง มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และสะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา อาทิ เสนอแนวคิดรูปแบบการพัฒนาคุณภาพการศึกษา พนมดงรักโมเดล โดยบูรณาการหลักคุณธรรมทางพระพุทธศาสนา คือ ศีล สมาธิ ปัญญา โดยมีหัวใจสำคัญคือ สติเพื่อนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างองค์รวม ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา การมีส่วนร่วมจากการทำแผนหลายภาคส่วน มีแผนการปฏิบัติงานที่ถูกต้องชัดเจน ดำเนินการตามแผนอย่างมีประสิทธิภาพ มีการกำกับติดตามตรวจสอบ มีการรายงานผลการปฏิบัติงาน มีการปรับปรุงแก้ไขและพัฒนา มีผลงานที่เป็นแบบอย่างที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา และเผยแพร่ผลงานสู่สาธารณชน ผู้รับการประเมินขอขอบคุณ คณะกรรมการการประเมินประสิทธิผลการปฏิบัติหน้าที่ และขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายของโรงเรียนพนมดงรักวิทยา ที่ให้ความช่วยเหลือแนะนำสนับสนุนการปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาเป็นอย่างยิ่ง